สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูชาไทยลิ้นจี่ วันนี้เราก็จะทำแบบแยกชั้น two-tone สวยๆ หรือใครจะเปลี่ยนจากชาไทยเป็นชา green tea ชาเขียวก็ได้ตามชอบเลยค่ะ หรือจะเปลี่ยนไซรัปเป็นรสชาติอื่นๆ ก็ทำตามวิธีนี้ได้ วันนี้ก็ใช้ลิ้นจี่ไซรัปของเฟรชชี่ ข้อดีคือมีสีชมพูเบาๆอยู่แล้วในตัวเราไม่ต้องเพิ่มสีค่ะ รสหวานๆเปรี้ยวๆ อร่อยดีค่ะ แก้วแรก 16 ออนซ์ ใส่น้ำสะอาด 40 ml แก้ว 18 ออนซ์ น้ำสะอาด 45 ml และแก้ว 22 ออนซ์ น้ำสะอาด 50 ml ลิ้นจี่ไซรัปแก้วแรก 16 ออนซ์ใส่ 40 ml แก้ว 18 ออนซ์ใส่ 45 ml และแก้ว 22 ออนซ์ใส่ลิ้นจี่ 50 ml สูตรนี้ใส่น้ำสะอาดกับลิ้นจี่เท่ากันจำง่ายเลยค่ะ มาเตรียมในส่วนของชาไทยชั้นบนกันบ้างค่ะสำหรับแก้ว 16 ออนซ์เราจะใช้ชาที่ 1 ช้อนแบบพอดี น้ำร้อนเดือดจัด 100 ml ชักชา 4 รอบ เราไม่แช่ชานะคะ เพราะเป็นชาใสไม่ใส่นม สกัดน้ำชาให้ได้อยู่ที่ 90 ml ค่ะ ไม่ต้องบีบชาแรงนะ เดี๋ยวฝาดเกินไป แก้ว 2 เราใส่ชา 1 ช้อนพูนกว่าเดิมเล็กน้อย เนื่องจากสูตรชาผลไม้เราจะไม่ใส่ชาเข้มมากเกินไปนะ เราจะเน้นความกลมกล่อมดื่มง่ายของชา เน้นกลิ่นหอมของชามากกว่าค่ะ รสชาแบบละมุน แก้ว 22 ออนซ์ใส่ชา 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำร้อนเดือดจัด 140 ml ชักชา 4 รอบค่ะ เหมือนเดิม เราจะไม่แช่ชาค่ะ แต่สามารถยกถุงกรองชาแบบสูงๆ ตอนชักชาได้นะคะ กลิ่นชาจะได้หอมขึ้น น้ำชา 125 ml เทคนิคสำคัญที่ทำให้เครื่องดื่มแยกชั้นชัดเจน เราใส่ส่วนผสมชั้นล่างในแก้วเสิร์ฟก่อน จากนั้นใส่น้ำแข็งลงไปประมาณครึ่งแก้วหรือ 3 ส่วน 4 แก้ว แล้วเราก็จะคนน้ำแข็งให้เข้ากับเครื่องดื่มชั้นล่าง เพื่อทำให้เครื่องดื่มชั้นล่างเย็นตัวมากขึ้น แล้วก็เป็นการลดช่องว่างของน้ำแข็งให้น้อยลง จึงค่อยเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว และเทส่วนผสมชั้นบนวนรอบแก้วช้าๆอย่างเบามือค่ะ ยิ่งเครื่องดื่มมีความเย็นมากขึ้น เขาก็จะแยกชั้นกันได้ง่ายขึ้น และถ้ายิ่งช่องว่างน้ำแข็งน้อยลง เครื่องดื่มชั้นบนก็จะซึมผ่านน้ำแข็งลงไปชั้นล่างไม่ได้ ใช้เทคนิคนี้กับทุกเมนูแยกชั้น two tone หรือ three tone รับรองว่าได้ผลแน่นอน เพราะว่าลองเองมาทุกเมนูแล้วค่ะ ก่อนดื่มอย่าลืมแจ้งลูกค้าว่าต้องคนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ รสชากลมกล่อมหอมชาแบบเบาๆ ตีคู่มากับกลิ่นหอมของลิ้นจี่และความเปรี้ยวหวาน รสชาติพอๆกันทั้งชาทั้งลิ้นจี่นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ลิ้นจี่นำมากๆ สามารถเพิ่มไซรัปได้นะ หรือใครอยากได้รสชาแบบนำโดดมาเลยแซงลิ้นจี่ก็สามารถเพิ่มปริมาณชาได้ค่ะ สูตรนี้อร่อยลงตัวดื่มเพลินเลยทำง่ายและต้นทุนไม่แพงลองเอาไปทำขายกันจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิม ครั้งหน้ามาพบกับสูตรดีๆกันอีกค่ะ